เจโน่อันนี้คือเราติดเล็บเพื่อมาแกะเจโน่เลยนะ เพื่อเจโน่เลยนะน้องหมานะเจโน่นี่ก็คือหนึ่งในน้องหมานะสนุปปี้สนุปปี้ก็เป็นน้องหมานะเจโน่เจโน่มาหาเธอครั้งนี้นะคะทุกคนเราแบบไม่เข็ดไม่หลาบจำจริงๆนะเพราะว่าเรากำลังตามหาการ์ดเจโน่นะคะ แล้วคือแบบเอ้ยมันแอบแรงราคาแอบแรงเนาะดังนั้นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจที่แบบว่าเออลองแกะอีกรอบหนึ่งดีไหมลองแกะอีกเมมดีไหม นั่นแหละนะทุกคนเราก็จะมาลุ้นๆกันนะคะว่าเราจะได้เจโน่อย่างที่เราใฝ่ฝันตั้งมั่นตั้งใจไว้หรือเปล่า แล้วก็อุ๊ยขอโทษค่ะทุกคน คือแบบแขนเปรี้ยมาก <laughs> วันนี้เราไปฉีดยามา นั่นแหละ มาดูกันนะคะว่าเราจะได้เจโน่ไหมแล้วคือเราอะ spoil เลยว่าเราอะได้แบบเล็บใหม่มาก็เลย แอบติดเผื่อเจโน่จะมาเป็นน้องหมาน้องหมาสนุปปี้ แบบลายเล็บน่ารักมากทุกคนจริงๆแบบไม่ได้ spoil ใดๆนะแต่คือแบบมันน่ารักจริงร้านนี้คือแบบหมดแล้วหมดเลยด้วยนะคะลาย limited สุดๆครั้งนี้เดาสิทุกคนว่าเราซื้อปกใครมา เราแกะไปทั้งหมด10ปกละมั้ง นี่ปกที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้แล้วแต่คือแบบมาเถอะมาเถอะมาเถอะเราแกะใครไปแล้วบ้างนะคะ เราแกะเรื่องไปแล้วเต็นไปแล้วแจฮาไปแล้ว3แล้วเนาะต่อมานะคะเซจิน4และ5อินจูน6เจโน่นะคะ7แจมิน8เฉินเลอร์ ส่วนจีซองเนี่ยเราซื้อเป็นบั้มเปล่ามานะคะทุกคน เพราะว่าเราได้การ์ดเซลฟี่จีซองแล้วก็การ์ดID จีซองมาแล้วเราก็เลยแบบเออยังขาดอยู่อัลบั้มจีซองก็เลยแบบเออ ก็เลยแบบซื้อมานะคะ เพราะว่าราคาที่ร้านอะที่เราไปซื้อมาเราจะไปซื้อการ์ดพี่เต็นค่ะทุกคน ใช่เราก็คือแบบซื้อเป็นเซตมันถูกกว่าก็เลยแบบเออซื้อเป็นเซตมาเลยก็เลยเอาปกจีซองมานะคะ ก็เลยแบบไม่ได้แกะเองนะจีซองอะ แต่ก็คือการ์ดจีซองครบแล้วแหละเหลือแค่โปสเตอร์นะคะทุกคนโอเคโอเค แบบเล่ายาวเลยครั้งนี้นะคะ เราซื้อปกพี่มาร์คมานั่นเองค่ะทุกคนเรามาดูกันว่า น้องรักน้องรักจะมาไหมน้องรัก พี่มาร์คคือแบบ เอาไงดีเราจะแกะให้ดีที่สุดแล้วคือใส่เล็บอะทุกคนมันก็จะมีความลำบากนิดนึง <laughs> เพื่อเจโน่เลยนะนี่คือแบบติดเล็บเพื่อเจโน่เลยนะเจโน่มาเถอะได้โปรด ถ้าเววีมาก็คือแบบเววีรักฉ่ำทุกทีเววีตลอดอะไรเงี้ย โอเค มาเปลี่ยนมุมกล้องแหละเล็กนิดหน่อยก็คือแบบเรามีอัลบั้ม collecting แบบเยอะมากอีกนิดก็คือครบ20ปกแหละทุกคนใกล้ละใกล้ละอีกนิดนึงโอเคอันนี้ก็เป็นอันไปเนาะ โอเค นี่ก็จะเป็นว้ายตายแล้วลงแล้วทุกคนนี่จะเป็นปกพี่มาร์กนะคะ คือแบบลังเลมากว่าจะซื้อพี่มาร์กดีไหมแต่สุดท้ายก็คือได้พี่มาร์กมาในครอบครองแล้วค่ะทุกคนโอเคเรามาดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวขอแบบปาดๆหน่อย โอเค การ์ดออกไปหมดแล้ว เรามาดูข้างในกัน photobook คือจริงๆอ่ะเราจะทำการลงใน TikTok ทุกคน แต่ก็ปกพี่มาร์กเรายังไม่ได้แกะเลย แล้วก็ข้างในก็ยังไม่ได้ดูนะคะ ก็เลยแบบมาเปิดพร้อมกันนะ อย่างที่บอกเลยนะคะ พี่มาร์คปกนี้เหมือน 127 อัลบั้มอะไรสักอย่างอ่ะ เป็นเพลง Highway ปะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอัลบั้มนั้นนะคะทุกคนก็คือแบบสีคือเหมือนเลย เหมือนย้อนกลับไปอัลบั้มนั้นเลย แล้วก็แบบ background สีน้ำสีฟ้าภูเขาอะไรเงี้ยคือเหมือนเลยทุกคน แล้วพี่มาร์คก็ย้อมผมสีฟ้าพอดีเลยนะคะ พี่มาร์คหล่อจัง หล่อมาก คือเหมือนแบบเป็นการถ่ายรูปเล่นแต่ก็คือออกมาดีทุกรูป นี่ดูดิ ว้ายมาร์คหล่อรูปนี้คือองค์ประกอบดีมากเลยทุกคน แล้วเป็นรูปใหญ่ด้วยดีเวอร์ เฮ้ยรูปนี้ชอบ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 แบบเอ้ยมันมีสีเขียวแซมเนาะสีแบบสีภูเขาสีแบบครีมครีมน้ำตาลน้ำตาลแล้วก็สีฟ้าตัดก็คือแบบเด่นมาก อุ้ยพี่มาร์ครูปนี้ดีทุกคน รูปนี้ดีมากพี่มาร์คยิ้มน่ารักมาก นี่เราชอบพี่มาร์คยิ้มกับหัวเราะมากนะเอาจริงพี่มาร์คแบบเอ้ยดีอ่ะดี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  ให้มันเป็นมาร์กนะทุกเอาจริงๆเราจะครบทุกวงแล้วทุกคนแบบครบทั้งวงแล้ว main เราอะ <laughs> เยอะมากอุ้ยรูปนี้ดีแสงสีองค์ประกอบใดๆสวยมากทุกคนอุ้ยรูปนี้แบบมี feel แบบเบลอ เฮ้ยเลิศอะบอกเลยนะคะว่าอัลบั้ม collecting อะน่าเก็บมากถ้ามีbudget เยอะเราก็แบบซื้อหมดนั่นแหละ20 ปกแต่คือแบบแต่ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มทยอยซื้อนะทุกคนก็แบบหมดเยอะเหมือนกันหมดเยอะมากแล้วนึกหวังใจก็กำลังจะ come นะคะทุกคนวันนี้วันที่เราอัดคลิปคือวันว้ายทุกคนฉันเพิ่งไปแลกมา นั่นแหละก็คือพูดกันขอเล่าก่อนว่าใช่ วันนี้นะคะ วันที่เราอัดนะคะ เป็นวันที่ 127 comeback นะคะทุกคนก็คือวันที่ 6 เนาะก็คือแบบ comeback แล้วนะ เพลงเพราะมาก เย้ เราฟังแล้ว คือเป็นเพลงที่แปลกแนวที่สุดเพราะปกติอะ127 จะเป็นเพลงแบบ feel ที่ฟังยากนะทุกคน แต่ว่ามันเป็น feel แบบติดหู ซึ่งครั้งนี้คือแบบฟังง่ายแล้วก็ติดหูด้วยคือแบบมันสามารถแบบลองตามคอคอได้แล้วคือแบบมันสวยมาก MV ดีมากไปดูได้เลยนะคะ แบบแต่แอบเสียดายนะคะ แบบว่าพี่แทอิลเขายังแบบสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงนะทุกคนก็คือแบบประสบอุบัติเหตุอะเนาะก็เลยแบบมาได้แบบแวมแวมอะไรเงี้ยไม่ได้เต้นกับทุกคนอะไรเงี้ยนั่นแหละเศร้าอะอยากให้ทุกคนแบบ come แบบครบๆแบบไม่ต้องรีบก็ได้แล้วพี่แทอิลถ่ายก็ได้อะไรเงี้ยแต่ก็นั่นแหละทุกคนตารางงาน มาดูกัน ก็คือเห็นไปแล้วเมื่อกี้ก็แอบเปิดก็คือแบบเมาเพลินอะไรเงี้ยก็คือแบบแอบเปิดหนึ่งสองสามก็คือได้เป็นแจฮะทุกคน ประเด็นเลยนะเราเพิ่งแลกมาแล้วคือเมื่อวานนะเพิ่งได้เลยทุกคน นั่นแหละก็คือแบบนั่นแหละนะโปสเตอร์แจฮะค่ะทุกคนผ่านไปเอ้ยแกตื่นเต้นอะ มาโปสการ์ดกันสักหน่อย จะได้ใครเราอะขายพี่มาร์กไปแล้ว พี่มาร์กมาไหม เราอะได้พี่คือแบบขายพี่มาร์กไปแล้วเพราะว่ากะจะไม่เก็บบ้านพี่มาร์กทุกคนแต่สุดท้ายก็คือแบบตามหาเจโน่เผื่อเจโน่จะมาอะไรเงี้ยมาดูกันหนึ่งวีถ้าแบบวีวีมาอีกก็คือแบบวีวีรักมากนะหนึ่งสองสามชึบไอพี่จอนว้าว จอนแจไม่ไม่เราไม่ ship จอนแจ no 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 แต่คือแบบอุ้ยได้พี่จอนหน่อยทุกคน ไม่คิดว่าจะได้พี่เอ้ยแต่เราแกะได้พี่จอนเยอะอยู่นะบัมดีก็คือแบบโปสเตอร์พี่จอนมาละสองครั้งนะคะ การ์ดการ์ดเฮ้ยแกตื่นเต้นอะเจโน่จะมาไหมเนี่ยก็คือแบบอุตส่าห์ไปนั่งดูรีวิวเลยนะว่าปกใครอะเจโน่มาอะไรเงี้ย อ่ะเอาการ์ดนี้ก่อน สีนี้คุ้นๆอะ หนึ่งสองสาม เฮชัน เฮชัน เฮชันเฮ้ยดีดีดี เอาล่ะ เหลือการ์ดไปสุดท้ายเฮ้ยจะได้เจโน่ไหมอะจะได้เจโน่ไหมอะทุกคน ถ้าได้เจโน่ก็คือแบบปิด job ปิด job แล้ว เพราะว่าพี่มาร์กอะเราก็มีแล้วอ่ะ ทุกคน where is card อะ อยู่ไหนอะ เอ๊ะ ทุกคน การ์ดไปไหนอะเอาล่ะ เขาเล่นกับใจเราแล้ว ทุกคน where is card อะ อ้าวไม่มี เอาล่ะ แกการ์ดหาย เอาละทุกคน การ์ดมีไหน แก ไม่มีการ์ดนี่ร้องไห้แล้วนะร้องไห้อุ่งอิง ไม่มีจริง <laughs> อะไรเนี่ย เจโน่ ถึงไม่ได้เจโน่แต่คือแบบการ์ดไม่มี แกการ์ดไม่มี ฉันต้องแบบทักไปหาร้านแล้วล่ะ ช่วยด้วย การ์ดไม่มีครับ อ่ะลองเปิดอีกสักที แต่คือแบบเมื่อกี้ก็คือเราเปิดทุกหน้าเลยนะ มันไม่มีการ์ดอะทุกคน เอา โธ่ ดีทุกอย่างเลย แต่ไม่มีการ์ด SM what แต่อย่างนี้คือเราสามารถเคลมได้ปะยังไงอะไร มันไม่มีอ่ะ ฉันทำอะไรไม่ได้เลย มันไม่มีจริงๆ แล้วก็คือมีแต่การ์ด ID ทำไงดีทุกคน ทำไงดี